ที่รักสุขภาพควรฟังคลิปนี้ครับ มันจะมีช่วงนี้ครับ ใน TikTok เนี่ย มันจะมีเวย์ตัวหนึ่งที่แบบถูกมาก คนไลฟ์กันทั้งวันทั้งคืน แล้วสุดท้ายก็มีคนซื้อมา พี่หมีก็ลองกินตอนแรกเนี่ย กินเข้าไปแบบ จากเดือนที่แล้วนี่ก็คือโอเค กินมันก็ดีนะ มันก็รู้สึก แต่รู้สึกอย่างหนึ่งที่มันถ่ายยากมากทุกคน บอกถ่ายจนแบบทรมาน ถ่ายไม่ออกอะ ไม่อยากจะพูดนะ มันแย่กว่านี้ แต่แบบความจริงคือมันแย่มาก คือมันถ่ายแบบปวดท้องเลยครับ แล้วก็ทีเนี้ยพี่หมีก็ซื้อมาเองเลยว่าคงไม่ได้คิดอะไรมาก เราก็ลืมนึกถึงข้อนี้ ไปดูไอเนี่ยเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะ พอดแคสต์ของท่านหนึ่งที่แบบพูดเรื่องการออกกำลังกายการดูแลตัวเองเนี่ย สรุปแล้วว่าการที่เราไปกินเวย์ที่มันถูกมากๆแล้วมัน คุณไม่คิดหรอว่าเขาผสมแป้งหรือผสมอะไรที่มันเกรดต่ำมากๆ หรือเป็นอาหารสัตว์ให้เรากินเลยนะเผลอๆคุณค่าทางอาหารมันน้อยมากครับ จริงๆในต่างประเทศเนี่ยเขาบอกเลยว่าไอ้เวย์ที่จะทำจากถั่วหรืออะไรมันแพงกว่าเวย์ที่ทำมาจากเนื้อสัตว์โปรตีนไข่อะไรอีกนะ แล้วแกดูเขาขายในราคาแบบถูกมาก แล้วก็ทำให้พี่หมี ต้องปวดท้องแล้วถ่ายยากมากๆนะครับ ในเวลาที่2อาทิตย์ที่มานี่แบบถ่ายจนปวดอะครับ ปวดมากจนแบบบางทีมันถ่ายแทบไม่ออกแล้วมันทรมานมากนะครับ ใครไม่เชื่อนะครับ ลองกินดู แต่บางคนอาจจะธาตุหนักก็ได้นะ ถ้าธาตุเบาก็ได้ครับกินอะไรก็ถ่าย แต่ผมมีคือถ่ายยากเป็นคนที่แบบธาตุเบานะ กินแล้วถ่ายยากยิ่งเจอแบบเหมือนมันไปอุดตันแล้วแบบข้อสังเกตก็คือเวลาที่เราผสมเวย์เนี่ยเขาเรียกว่าผสมเวย์แล้วมันจะติดตรงแก้วเยอะมากนะครับ คือมันแบบมันละลายยากนะต่อเป็นน้ำเย็นก็ละลายยากน้ำร้อนยังแทบไม่ละลายเลยครับถือว่า มันไม่ค่อยโอเคคือว่าต้องหยุดกินนะครับ ก็เตือนภัยนะสำหรับนี้ก็คือมาเตือนภัยว่าอะไรที่มันถูกไปมันก็ไม่ดีนะครับ อย่าไปหลงเชื่อเวย์นะครับพี่หมีว่ากินไข่ต้มกินโปรตีน เน้นโปรตีนดีที่สุดนะครับ ลองถ้าคุณรักสุขภาพและศึกษาเรื่องการเพาะกายหรือว่าออกกำลังกายจริงอ่ะ คืออาหารที่ดีที่สุดคือของที่สดใหม่ครับเหมือนไข่ต้มอะไรกินเนี่ยนักเพาะกายต่างประเทศเขาไม่ได้กินแบบเวย์นะลองไปศึกษาดีนะพี่หมีศึกษามาสักหลายปีแล้วสุดแล้วเขาไม่ได้กินเวย์นะครับแต่เขากิน5มื้อในปริมาณที่เยอะเน้นโปรตีนมันถึงเป็นกล้ามอย่างนั้น แต่ไอ้เรื่องบางคนที่ฉีดเนี่ยก็คือมันก็คนก็รู้อาจจะฉีดจริงไม่จริงก็ไปตามเขาก็ดูรู้นะบางคนแทบไม่ออกเลยแต่ว่าออกกำลังกายนิดเดียวแต่มันมีกล้ามขึ้นมาเนี่ยมันก็แบบมันก็ต้องฉีดอยู่แล้วแหละแต่คนที่แบบกล้ามสวยแล้วแบบไม่ได้ฉีดเนี่ยมันก็ประมาณนั้นแหละโอเควันนี้มีลาก่อนดีบ๊ายบาย